พวกเราจิตอาสาออกค่าย
ถ้าหากเราไม่ร่วมกันรักษาทนุบำรุงวัด เราก็จะไม่มีวัดที่สวยงามที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวพุทธ สวัสดีค่ะ ผู้สื่อข่าวและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้ทางโครงการนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ขอขอบพระคุณที่ท่านได้เสียสละเวลาอันมีค่า มาร่วมงานแถลงข่าวนิเทศศาสตร์เลยคนเบื้องหลังสรรสร้างความดี ก่อนอื่นนะคะ ดิฉันขอแนะนำบุคคลที่จะมาเป็นผู้แถลงข่าวในวันนี้ ท่านแรกนะคะ คุณพงษ์นรินทร์ชัยวงศ์ท่านที่สองนะคะ คุณสุพรรณษาคมจิต และท่านสุดท้ายนะคะ คุณสุพรรณีรถหามแหค่ะ บุคคลที่จะมาเป็นผู้แถลงข่าวท่านแรกนะคะ คุณพงษ์นรินทร์ชัยวงศ์ค่ะ
สวัสดีครับสำหรับผมนะครับนายพงษ์นรินทร์ชัยวงศ์หัวหน้าโครงการ นิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับผู้สื่อข่าวทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติมารับฟังการแถลงข่าวนิเทศศาสตร์คนเบื้องหลังสรรสร้างความดีในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องจะชี้แจงโครงการที่เราได้ไปทำกันนะครับ ไปร่วมลงมือทำก็คือวัดป่าสันติธรรมนะครับเราจะแจ้งคร่าวๆก่อนนะครับว่าวัดป่าสันติธรรมนั้นคืออะไรนะครับวัดป่าสันติธรรมนะครับตั้งอยู่พื้นที่ห่างไกลความเจริญนะครับแต่มีสภาพแวดล้อมที่ สวยงามนะครับเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ สำหรับผู้ที่ชอบทำบุญนะครับและก็พุทธศาสนิกชน ที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของพุทธศาสนานะครับจึงได้ร่วมกันนะครับทำกิจกรรมการทำความสะอาดและบำรุง รักษาวัดนะครับได้แก่การปลูกต้นไม้นะครับ ปรับปรุงตกแต่งทำความสะอาด มุมพักผ่อน ภายในและก็บริเวณภายนอกของวัดนะครับ และจะทำโรงทาน เรามาดูในส่วนของประวัติของวัดป่าสันติธรรมนะครับเดิม วัดป่าสันติธรรมนะครับมีชื่อว่าวัดบ้านซำจำปานะครับมีหลวงปู่สิงห์เป็นเจ้าวาดรูปแรก นะครับต่อมาหลวงปู่คำนะครับเจ้าวาดรูปที่สอง เป็นผู้มาเปลี่ยนชื่อนะครับจากวัดป่าซำจำปานะครับเป็นวัดป่าสันติธรรมตั้งแต่เดี๋ยวนั้นเป็นต้นมานะครับแล้วหลังจากหลวงปู่คำนะครับได้ ไปแล้วนะครับ ในปี 2526 นะครับหลวงปู่พันนะครับได้มา ประจำการเป็นเจ้าวาดนะครับได้มาประจำที่วัดเพื่อที่จะเป็นเจ้าวาดจนถึงปัจจุบันนี้นะครับซึ่งในปัจจุบันนะครับ มีพระสงฆ์ทั้งสิ้นกว่า 13 รูปด้วยกัน หลังจากที่หลวงปู่พัน ได้มาทำการบูรณะวัดป่าสันติธรรมแห่งนี้นะครับตลอดได้มีการจัดกิจกรรมที่ ให้ชาวบ้านนะครับที่อยู่ใกล้วัดเดินทางมาประกอบกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาเรื่อยมานะครับจนมีความเจริญและเฟื่องฟู ในด้านพระพุทธศาสนานะครับดังนั้นจึงทำให้วัดมีชื่อเสียงแผ่กระจายไปยังจังหวัดใกล้เคียง นะครับ และทำให้บรรดาพุทธศาสนิกชนนะครับทั่วทุกสารทิศเลยนะครับได้มีโอกาส เดินทางมาสักการะจนกระทั่งทำให้วัดป่าสันติธรรมแห่งนี้นะครับ ขาดบุคลากรในการที่จะดูแลรักษาความสะอาดวัดนะครับ จนกระทั่งนะครับทำให้ทางวัด ขาดแคลนบุคลากรที่จะมา ช่วยดูแลรักษาความสะอาดวัดนะครับและทำการตกแต่งก็คือการปรับปรุงภูมิทัศน์ต่างๆของวัดนะครับอาจจะทำไปด้วยความลำบากขึ้นนะครับเนื่องจากว่ามีญาติโยมเข้ามาใช้บริการเยอะขึ้นนะครับด้วยเหตุนี้เองนะครับทาง นักศึกษาสาขาเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนนะครับหรือว่า นิเทศศาสตร์นะครับได้มีการจัดโครงการซึ่งใช้ชื่อโครงการนะครับว่านิเทศศาสตร์คนเบื้องหลังสรรสร้างความดีนะครับมาพัฒนาบำรุงวัดแห่งนี้ต่อไปนะครับซึ่งกิจกรรมต่างๆเราได้ปฏิบัติอย่างไรบ้างนะครับอยากจะให้ผู้แถลงข่าวท่านต่อไปนะครับ
ค่ะและบุคคลท่านต่อไปที่จะมาแถลงข่าวนะคะคุณสุพรรษาคมจิตค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภสาวคมจิต นักศึกษาสาขาเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยนะคะ รู้สึกมีความภูมิใจและยินดีที่มีส่วนร่วมได้เข้ามาทำกิจกรรมดีๆกับโครงการ นิเทศศาสตร์คนเบื้องหลังสรรสร้างความดีค่ะ พวกเรานักศึกษาสาขาเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ชั้นปีที่ 2 ซึ่งมีหลักสูตรการเรียนที่เน้นการปฏิบัติและทฤษฎี และครั้งนี้พวกเรา ชาวนิเทศศาสตร์ได้เล็งเห็นความสำคัญในการทำจิตอาสา และการประชาสัมพันธ์วัด ซึ่งมีการรวมพลังสมาชิก ทั้งหมด 34 คนในการทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะและท่านสุดท้ายนะคะบุคคลที่จะมาแถลงข่าวในวันนี้นะคะคุณสุพรรณีรถหามแหค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุพนี รถหามแห นักศึกษาสาขาเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ยินดีและมีความ รู้สึกยินดี และภูมิใจที่มีส่วนร่วมได้เข้ามาทำกิจกรรมดีๆ กับโครงการนิเทศศาสตร์เลยคนเบื้องหลังสรรสร้างความดีในครั้งนี้ค่ะ และสำหรับกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ มีทั้งหมด 4 กิจกรรมด้วยกันนะคะสำหรับกิจกรรมแรก คือ การพัฒนาทำความสะอาดวัด โดยการกวาดใบไม้บริเวณถนนทางเข้าลานจอดรถ บริเวณรอบและภายในศาลาการเปรียญ ไปจนถึงหน้าเมรุทำความสะอาดล้างห้องน้ำหน้าศาลาวัดจำนวน 12 ห้อง ซึ่งแบ่งเป็นห้องน้ำชาย 6 ห้อง ห้องน้ำหญิง 6 ห้อง ในวันที่ 22 กันยายน 2557 ค่ะ และกิจกรรมที่ 2 นะคะ ได้แก่กิจกรรมปลูกจิตสำนึกรักษาสิ่งแวดล้อม ด้วยการปลูกต้นไม้ภายในบริเวณวัด โดยการปลูกต้นไม้เนื้อแข็งที่หายาก ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์จากสวนรุกขชาติ 100 ปี กรมป่าไม้จังหวัดเลย ในวันอาทิตย์ที่ 22 กันยายน 2557 ค่ะ สำหรับกิจกรรมที่ 3 นะคะ ได้แก่กิจกรรมการจัดทำโรงทานเนื่องในวันมงคล อายุวัฒนะหลวงปู่พันธ์เพื่อเป็นกุศลถวายให้แก่หลวงปู่พันธ์โดยการทำขนมจีนเลี้ยงญาติโยมประมาณ 200 ชุดค่ะ ในวันที่ 1-2 พฤศจิกายน 2557 ค่ะ และกิจกรรมสุดท้ายนะคะ ได้แก่กิจกรรมการบำรุงรักษามุมพักผ่อนภายในบริเวณวัด คือมุมพักผ่อนที่อยู่ใต้ต้นไม้ตรงข้ามกับศาลา โดยทำความสะอาดและตกแต่ง โดยประดับด้วยกระถางดอกไม้ มุมพักผ่อนที่อยู่ในกุฏิแม่ชี มุมพักผ่อนที่อยู่ในศาลาเล็กที่เอาไว้รับญาติโยม โดยติดป้ายคำสอนทางพระพุทธศาสนาต่างๆ และมุมพักผ่อนที่อยู่ในโรงครัวค่ะ ในวันอังคารที่ 18 พฤศจิกายน 2557 ค่ะ
การแถลงข่าวครั้งนี้นะคะ ได้ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว ทางโครงการนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ และสปอนเซอร์ผู้ใจดีที่สนับสนุนโครงการนิเทศศาสตร์ คนเบื้องหลังสรรสร้างความดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
พวกเราจิตอาสาออกข่ายพัฒนาอาสาชุมชน พวกเราไปทุกแห่งหน กล้าผจญผองชนพ้นภัย มุ่งมั่นและสร้างสรรค์เพื่อคืนวันอันสดใส อบอุ่นในหัวใจพร้อมก้าวไปเพื่อไทยเรา ล้อมรวมให้เป็นพลัง อย่าหยุดยั้งเพื่อฝันวันเก่า อาสามากันเถอะเรา มาร่วมก้าวพร้อมฝ่าฟัน พวกเราจิตอาสาออกค่ายพัฒ พัฒนาอาสาชุมชน พวกเราไปทุกแห่งหนกล้าผจญของชนพ้นภัย มุ่งมั่นและสร้างสรรค์เพื่อคืนวันอันสดใส อบอุ่นในหัวใจพร้อมก้าวไปเพื่อไทยเรา